เฮ้ยว้ายว้ายเอาปอเดินสวนกับผียันจังเฉยเลยเมื่อกี้เหมือนยันจังเพิ่งจะฆ่าคนอื่นไปอ่ะเขาตามปอมาเขาตามปอมาหยุดนะก็คือเริ่มเหนื่อยแล้วดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม แล้ววันนี้ก็เราเนี่ยมาอยู่กันในเกม ROBLOX นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะคือเป็น map ที่เกี่ยวกับยันเดเระนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องมาวิ่งหนีเจ้ายันจังในร่างที่อยู่ในโหมดคลั่งนะคะ ซึ่งก็แปลว่ามันก็ต้องน่ากลัวแน่ๆเลย อ้าว อย่าบอกนะว่าทั้ง map เนี่ยมีแค่เราสองคนนะเพื่อน มานี่สิเพื่อน มานั่งด้วยกันสิเพื่อน ตอนนี้คือก็ต้องรอเวลาอย่างเดียวนะคะทุกคน นี่อ้าว เขาหายไปแล้วทุกคน อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องมาวิ่งหนีคนเดียวนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมาเลือกด่านนะคะ แล้วด่านเนี่ยก็คือเป็นด่านที่เหมือนกับในตัวเกมยันเดเระจริงๆนะคะโอ้ my god สำหรับแมปนี้นะคะก็ปอเนี่ยอืมอยากจะเล่นมานานแล้วค่ะ เอาล่ะนะโอปอโคนี่วันนี้เธอมีภารกิจจะต้องไปวิ่งหนีเจ้ายันจังในร่างผีนะคะ หรือเรียกกันว่านางเนี่ยคลั่งค่ะ คลั่งคานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือมีคนกำลังเล่นอยู่นะคะ ซึ่งแปลว่าเราจะต้องรอให้เขาเนี่ยเล่นเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะเล่นได้นะคะ เราสามารถซื้อมีดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่เชื่อปอไหมคะว่ามีดอันนี้เลยค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะได้เหมือนกับในเกมยันเดเระนะคะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเป็นยังไงบ้าง โอ้ย นี่ ฉันรู้นะว่าที่นายออกมาเนี่ยแปลว่านายตายใช่ไหมล่ะเพื่อน เออ นี่นี่นี่พวกนายมานั่งก่อเตาผิงด้วยกันสิเพื่อน ช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นเลยนะ มานี่เร็วมานี่เร็ว เออ น่ารักดีนะคะ ก็คือรอเวลาค่ะ รอเวลาต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตรงนี้มีบ้านแคมป์ด้วยอะแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะคะ เอาล่ะเฮ้ยตื่นเต้นอะอยากวิ่งหนีแล้วว่าเหมือนกับว่าแบบนี้นะคะเขาจะสุ่มนะคะว่าใครเนี่ยจะได้เป็นร่างยันจังในร่างผีนะคะแล้วก็จะมาไล่หวดคนอื่นกันนะ สวัสดี ฮัลโหล อันนี้คือต้องเลือกด่านใช่ไหมอ๋อนี่ไง เออนี่นี่เอาด่านนี้ดีกว่าโรงเรียนเพื่อนๆมาโอ้ นี่ไง ยันจังน่ากลัวชะมัดเลย คุณเป็นผู้รอดชีวิตค้นหารหัสหกตัวเหรอ คือเอาง่ายๆเลยนะ เราต้องหารหัสให้ได้หกตัวค่ะ เพื่อหนีออกจากที่นี่กัน มีคนถือกุญแจเต็มเลยอะ เอ้า เราก็ถือได้นี่หว่า มันน่าจะเป็นกุญแจที่ว่าเอาไว้ไขในห้องเรียนนะคะ นี่นี่นี่ไปเร็วไปเร็วช่วยกันช่วยกัน เราต้องตามหาสามทับสองใช่ปะ เฮ้ย อุ้ย คนนี้เปิดได้ด้วยอะ แล้วเขาก็เจอกับสเปรย์ค่ะ สเปรย์ยาเหรอ อ่า เฮ้ย ว้าย ว้าย เอ้า ปอเดินสวนกับผียันจังเฉยเลย เมื่อกี้เหมือนยันจังเพิ่งจะฆ่าคนอื่นไปอ่ะ ห้องนี้ล็อกกันทุกคนทำไงดี เราต้องรีบแล้ว เฮ้ย เขาไม่น่าจะมาทางนี้แหละมั้ง อันนี้คือเป็นห้องสมุดนะคะ แล้วก็ล็อกด้วยอะทำไงดี เวลาให้เขาให้เรามาก็ถามว่าน้อยไหม มันก็น้อยอยู่นะทุกคน มันล็อกอะทำไงดี แต่ว่าที่ปอดูเนี่ยเขาเขียนว่าสามทับสองนะ หรือว่าฉันต้องมาที่ห้องนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอห้องแล้ว ไขเลย เฮ้ย ได้แล้วเราเจอแล้วค่ะ เอ้า เอ้ย ปอได้กุญแจในห้องสมุดค่ะทุกคน โอเค สิ่งที่เราต้องทำคือหารหัสนะคะ ไปเร็ว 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 คือปอต้องกลับไปที่ห้องสมุดค่ะทุกคน เอ ปอน่าจะต้องมาทางนี้เลยค่ะ ห้องสมุด ห้องสมุดอยู่ไหนวะ เวลาเนี่ยก็คือมันหมดลงเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย เสียงอะไร ว้าย ทุกคน ยันจังมา โอ้ย my god โอ้ย my god โอ้ my god อย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ยันจังเพิ่งฆ่าใครไปอะเฮ้ย ไม่นะ อย่า หู แล้วคือเราต้องเข้าไปในห้องสมุดนะคะ เอ่อ ทำไงดีทุกคน ถ้าเรา อุ้ยเสียงน่ากลัวมากเลย อันนี้คือเป็นเสียงยันจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็เราเนี่ยจะมารอไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องกลับไปที่ห้องสมุดค่ะ เฮ้ย นางไม่อยู่แล้ว ทำการไขเลยค่ะ เอาล่ะ เอ้า อันนี้มันไขอยู่แล้วนี่หว่า ไอ้ป้าเอ้ย เอ่อ แล้วในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าน่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะแอบได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เก็บค่ะ เก็บ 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 เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญนะคะ เพื่อไปแลกเป็นซื้อของได้นะคะ
Come play games with me, senpai.
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร วิเสียงน่ากลัวมากเลย ห้องนี้ล็อกอะแล้วทีนี้นะคะปอก็ไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะหายไปไหนหมดนะคะ หารหัสให้ครบหกตัวหรอ เอาจริงคือปอก็วิ่งมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เจอรหัสอะไรเลยค่ะณตอนนี้นะ เออฉันไม่รู้นะว่าเพื่อนๆหายไปไหนหมดอะ เฮ้ย what the fuck มันอยู่ข้างหลังปอหยุดนะ เฮ้ย รีบแล้ว นี่ นาย หนีแล้ว
Where are you hiding, Senpai?
นายหนีแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย โกงไปะเนี่ย เฮ้ย ตัวผีวาร์ปยังไงอะเฮ้ยหนีหนีหนี เออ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 เขาตามปอมา เขาตามปอมาหยุดนะเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนี้ปอเก่งมากเลย โอ้โห เรากดใช้สเปรย์ได้ไหม เฮ้ย เราใช้สเปรย์ได้ค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
Where are you hiding, Senpai?
ไปแล้ ว ฮะ มีคนหนีไปได้แล้วหนึ่งคนหรอ เอาดี เฮ้ย แล้วเขาหนีไปได้ยังไงวะ ทุกคน ตอนนี้ปอยังไม่ได้ไปไหนเลย ก็คือเริ่มเหนื่อย แล้ว
I know where you're hiding.
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือเป็นทางออกยังไงล่ะคะ ฮัลโหล ช่วยด้วย ไม่นะ พาฉันออกไปจากที่นี่ที อันนี้เหมือนกับว่า เฮ้ย มันอยู่แถวๆนี้ต้องรีบแล้ว
Maybe.
ต้องรีบแล้ว เวลาก็คือ หมดแล้วค่ะ เกมเกินคุณวิ่งหนีออกจากเวลาคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยไม่ตายค่ะ แต่ว่าก็ไม่รอดนะใช่ปะ
A few moments later.
อุ๊ย ใครอะ ใครได้เป็นฆาตกรมาค่ะ รอบนี้เราต้องรอดให้ได้นะคะ รีบไปกันดีกว่า โอเคค่ะ เราได้กุญแจห้องสี่ทับสี่มาเหมือนเดิมเลยนะ คือเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ขอให้เขาไม่มาตรงนี้ด้วยเถอะนะ เราต้องเดินแบบอย่างระมัดระวังนะคะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะเพื่อนนะ ฉันขอไขกุญแจห้องสี่ทับสี่ก่อน เดินตรงไปตรงไป ปอว่าปอจำทางได้อยู่นะคะ นี่เธอจะมาเดินแข่งกับฉันทำไมหรอ เดินไปที่อื่นสิ ไอ้จะมาเดินข้างๆฉันทำไมก่อน อย่ามาเกะกะขวางทางฉันนะ นี่เลยนี่เลยสี่ทับสี่นะคะ คือเป็นเลขห้องเดิมเลยค่ะ โห เอาจริงๆป่ะ ปอได้กุญแจห้องอย่างไกลอะ ไกลมากเลย กว่าจะวิ่งถึง
Maybe.
โอเค มีคนโดนฆ่าตายไปแล้วค่ะหนึ่งคนนะคะ
Here?
โหดมากเลยนะ เจ้าผีตัวนี้ ไม่เกรงใจใคร กุญแจต่อไปคือสองทับสองค่ะ ก็คือเราต้องวิ่งกลับมานะคะเพื่อนๆ อ๋อ เราแอบ ในล็อกเกอร์ได้นี่หว่า โอเค น่าจะทางสะดวกนะคะ มีคนตายไปแล้วสองคนค่ะ โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะคะเนี่ย มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย มันอยู่แถวนี้จริงๆด้วยอะ อย่านะ เฮ้ยจะจะ เราเปิดตู้ได้ไหมอะเราเปิดตู้ไม่ได้หรอ นี่ค่ะ ต้องแอบ แอบมุมนี้เลย
Hiding.
คิดว่ามุมนี้น่าจะรอดนะ เฮ้ย โอเค มันไล่ตามคนอื่นอยู่ ไปแล้ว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  โห ทุกคน เอ่อ ห้องสองทับสองหรอ เอาละอยู่ด้านหน้าปอเลยนะคะ เอ้า มีคนไขไปแล้วว่า เฮ้ย นี่ไง กุญแจฉัน ฟึบ แล้วก็หนึ่งทับสองหรอ หนึ่งทับสองก็น่าจะต้อง ตรงไปอีกหรือเปล่า อ่า นี่ไง
Where are you hiding, Senpai?
เอ้าคนนี้ได้กุญแจเหมือนปอเลยอ่ะ นี่นี่นี่กุญแจ ฟึบ อันนี้เป็นห้องสองทับสี่นะคะ แล้วเขาก็หยิบสเปรย์ไปแล้วด้วยอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าปอก็มีสเปรย์เหมือนกันนะคะ ห้องต่อไปคือสองทับสี่นะคะ ไม่รู้ว่าห้องนั้นน่ะโดนไขไปหรือยัง เฮ้ย ยังว่ะ นี่ไงไขเลย ชึบ โอเค เราได้กุญแจห้องสามทับสามมา ซึ่งเราต้องวิ่งกลับไปทางนั้นน่ะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ มีคนไขไปแล้วอ่ะ เอ้า แต่ว่าก็มีกุญแจของเราอยู่นะคะ เฮ้ย นี่ไง
Here?
ทุกคนปอได้กุญแจที่เราสามารถไขเพื่อออกจากที่นี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือเราต้องรีบเผ่นแล้วค่ะเฮ้ยทุกคนเราจะรอดแล้ว ปอไม่แน่ใจว่าเราต้องกลับไปทางทางไหนอะปอลืมอะหรือว่าปอวิ่งผิดทางวะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ยหรือว่าทางนี้ นั่นไง เรามาถูกทางจริงๆด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือมีคนตายไปแล้วแค่สองคนเท่านั้นนะ เอ้าสามคนแล้วว่ะ แล้วเราก็ได้กุญแจเพื่อออกจากโรงเรียนบ้านนี้แล้วนะคะ ไปค่ะ สู่เส้นทางอันไกลโพ้นนะคะ เฮ้อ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 นี่ฉันรอดแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะทุกคนปอรอดแล้วนะคะ โคตรเก่งเลยอะโอ้โห ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาวิ่งหนีนะคะ เจ้ายันจังในแมป Roblox นะคะสำหรับปอเนี่ยปอก็ให้คะแนนประมาณแปดเต็มสิบนะคะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์แบบนี้นะคะ ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยค่ะบ๊ายบายค่ะซายูนาระอ่าเจอกันนะคะทุกคน ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน